สวัสดีครับพบกับกาไม ชาแนล ครับมื้อนี้พามาที่วัดบ้านจูมศรีครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบตุลาคมแล้วครับ อีกสองมื้อก็หวยออกแล้วครับ เป็นโค้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในวัดครับว่าได้ตัวใดครับ เพราะงวดที่แล้วก็ได้แปดสามครับถูกกันตรงๆครับ แต่งวดนี้ก็บ่ทันได้รู้จักว่าจะได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ ก็ตามกาไม ชาแนล มาครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมรับฟังกัน ไปถามผู้อยู่ในภายในวัดจูมศรีครับผม ครับนี่ก็กำลังสร้างหอระฆังกับสร้างศาลาการประเรียนครับ ศาลาการประเรียนวัดจูมศรีพัฒนารามครับ ผู้ใดก็อยากเป็นสะพานบุญหรืออยากร่วมสร้างก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผมตอนนี้กำลังก่อสร้างครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่พัฒนาขึ้นเร็วมากๆเลยครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังตรงนี้ก็กำลังสร้างเมรุครับ งบประมาณสองล้านเก้าแสนบาทครับผม ผู้ใดมีแรงมีจิตศรัทธาหรือจะร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้ครับผม ที่ช่องกาไม ชาแนล ครับ หรือสอบถามกาไม ชาแนล ได้ครับ เดี๋ยวกาไม ชาแนล จะติดต่อโดยตรงที่วัดจูมศรีครับผม ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปสัมภาษณ์ภายในครับว่างวดนี้สิได้ตัวใดครับผม อ้าว อ้าว ผมก็เพิ่งมา เลขจูมศรีก็ตัวเดียวกันนะครับกับของน้องข้าวปั้นครับ
ไม่ตั้งใจขาด
กล้าไม่จะทายหนาเพิ่นนะกล้า
อ๋อ
นี่ขอขออธิษฐานขอเพิ่นนะครับผมได้เห็นตัวที่ว่านี่ มันก็ ตรงกับเลขที่ว่าเพิ่นให้อยู่แล้วจังซี่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ามักตัวนี้
จ้ะ
มัก
สามห้าเจ็ดนี่แม่นบ่ครับ
ครับมักหาเจ็ด
เข้ากันกับอัน อัน
กับเลขที่เพิ่นให้อยู่แล้วนะครับที่เพิ่นเขียนไว้ให้อยู่แล้วมันเข้ากัน
ค่ะ อันกองฉลากนั่นนี่เนาะ
บ่กองฉลากมันหา
กองฉลากตัวใดก็
กองกองฉลากนี่เป็นจั่งใดน้อครับ
เป็นบ้านเลขที่ครับว่าบ้านเลขที่ครับ ก็บ่ได้สอหลายเพิ่นว่าเป็นบ้านเลขที่
ค่ะ
บ้านเลขที่ของกองฉลาก
ได้มาแต่ทางใดน้อบ้านเลขที่กองฉลาก
เพิ่นก็ไปกองฉลากเด้ครับมื้อนั้นวันที่ยี่สิบห้า
โอ
เพิ่นลงไปกองฉลากตั่ว
ครับ
พระอาจารย์ ไปกับพ่อผู้ใหญ่
ค่ะ
พ่อผู้ใหญ่ไปกองฉลากมื้อเพิ่น ไป ปู่บอกให้เพิ่นไปนี่ครับไปแต่งขันห้าขันหยังไป ไปกองฉลาก เพิ่นก็เลยได้เลขตัวนี้มา
จ้ะ
ได้เลขกองฉลากนี่เนาะ
ครับ
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่กองฉลาก
เลข เลขปู่ครับ กับบ้านเลขที่กองฉลากเพิ่นได้มากับเลขซุมนี้เพิ่นก็ปล่อยไปอยู่แล้วนะครับเลขที่เพิ่น
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
เขียนไว้เนาะ
เลขครับที่ว่าเพิ่น ให้ไว้แล้วครับผม
เก้าห้าเจ็ด นี่ก็เป็นของ
ครับอันนี้ก็เป็นเลขปู่ครับผม
จุ่มสีนะครับพี่น้องอาจจะสับสนนะครับ
แล้วก็เก้า
ในส่วนของ
ครับงวด
สองตัวนะครับล่างนะครับสองตัวล่าง
งวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดหกสามครับ
สองสาม กับ แปด
ครับสองตัวก็ห้าแปดเก้าครับ
สามกับแปดเป็นตัวเดียวกันว่าท่านเพิ่นว่าพี่น้อง อาจจะเป็นสองแปดจังซี่ก็ได้เลขปูนะครับ
ล่างสองสามครับ เพิ่นกำกับไว้ว่า สามกับแปดเป็นเลขเป็นตัวเดียวกันครับ
ในส่วนของ สองตัวล่างนี่ก็สี่ห้านะครับ หน้าพังความเรียบสี่ห้า
ห้า ห้าสามเก้าเป็นเลขกองสลากครับ
สี่ห้าเก้าเจ็ดนะครับสำหรับตัววัดจุ่มสีเฮ้า
สาม ห้าเจ็ด บ้านนาพัง
ล่างเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง
เก้าห้าเจ็ด
พี่น้องเอ่อ
บ้านความเรียบกับบ้านจุมศรีครับ
คงสิเข้าใจนะครับเนาะ
สองตัวก็มีสี่ห้าครับ
ตามนี้นะครับเด้อขอ พี่น้องโชคดีนะครับ
สี่ห้าเก้าเจ็ด
ครับสวัสดีครับ
เจ็ดหนึ่งครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพาเขามาเบิ่งใกล้ๆครับ ครับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกสามครับ มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายครับวันที่สามสิบแล้วครับ ห้าแปดเก้าเลขปู่กับปู่ชีปะขาว ครับสองสาม สามเพิ่นกำกับไว้ว่าสามกับแปดเป็นเลขตัวเดียวกันครับ ห้าสามเก้านี่เป็นเลขกองสลากครับ ปู่เพิ่น ไปกองสลากแล้วเพิ่นได้เลขตัวนี้มาครับ สามห้าเจ็ดนี่เป็นบ้านนาพังครับ เก้าห้าเจ็ดเป็น พรเรียบกับจุมศรีครับสองตัวก็สิเป็น สี่ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม ครับนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ครับคันมักคันชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกล้า ใหม่ ชาแนล ครับผม
ยังไม่ได้งงเลิก
ไม่อยากจำด้วยใช่ไหม
ไม่อยากจำ
จำได้จำได้สี่ห้านี่ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ใช่โอเคแล้วเพราะว่าไงก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ทุกเจ้า
ตกตกตกลงนี่เรื่องจริงไม่ใช่ฝันนะไอ้อึ่งนี่นะ
ไม่ไอ้อื่นนี่ไม่ฝันหรอกเรื่องจริง
อ๋อครับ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 
อ๋อไอ้อึ่งนี่จับตัวมาได้เห็นเป็นๆเลยนะครับ
ใช่ เลขอื่น
เรามักเพราะว่างวดก่อนเราก็ได้อยู่ท้องอึ่งสามแปดเนาะเราก็เลย
อ่า บ้านซื้อหมดใครมาในวัดก็ซื้อสามแปดเลยซื้อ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 เออจะเดิมแหละ
สามแปด อึ่งตัวเก้านี่เหรอที่ ตั้งชื่อให้มันไปอึ่งนี่
อ่างวดนี้มันก็จะบอกว่า รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลขที่ออก สี่ห้าโอ้โหดูเดือดเด้อ
ตะปื๊ดจะเป็นยังไงเนาะยี่สิบใบลอตเตอรี่
ดูเดือดอะไรเนี่ย เอ๊ะมันอ่านแปลกนะไอ้มันอ่านเก่งนะมันอ่านผู้หญิงอ่านเสียงผู้หญิงอ่านเด้อ
อ่า บ่
อ๋อ
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลขที่ออก ออดออด สี่ห้า
ตะปื๊ดจะเป็นยังไงตะปื๊ดจะเป็นยังไงถ้าออกสี่ห้า
เอาสี่ห้าก็ไปขายแล้ว
ขายอะไร
อ่า
ก็เอาไปเลขไปขายแล้วไปขายอยู่บ้านแดง
เอาลอตเตอรี่อ๋อ
ลอตเตอรี่ใช่ไหม
เหรอ อ่า
ไม่ดีใจไม่อะไรเลยหรอ
ไม่ต้องดีใจดีใจทำไม
เหรอไม่เฮ่ไม่เย่ไม่อะไรเลยบ่
ถูกถูกประจำ
ถูกประจำจะดีใจทำไม
ถูกประจำไม่ต้อง
ถูกจนชินใช่ไหม
ถูกมาเป็นแสน
ถูกประจำแล้ว
อ๋อ
จะไปดีใจทำไม
ตะปื๊ดถูกจนชิน
ไม่ต้องดีใจเลย
อ่าอ่าขอบคุณตะปื้ดมากครับเดี๋ยวไงก็ให้ตะปื้ดเฮงๆนะครับ
ต้องเฮงอยู่แล้ว
ครับเฮงๆให้มีโชคมีลาภแล้วกันงวดนี้เนาะ
ครับไม่ลาบไม่เอาขี้เกียจไปซื้อข้าวเหนียว
ยังไงฮะ โอ้ยน่าหลายแนวแต่เนาะตะปื้ดนี่เนาะ
ลาบไม่เอาขี้เกียจไปซื้อข้าวเหนียว
คันได้ลาบแล้วก็ต้องไปซื้อข้าวเหนียวแล้วว่า
ใช่ที่เราต้องซื้อข้าวเหนียว
โอ้เอา
เอาแต่โชค
อีก
ตกลงเอาแต่โชคแล้วกันเนาะอ่าลาบลาบไม่ต้อง
เอาแต่โชคอ่ะลาบไม่เอา ลาบขี้เกียจไปซื้อข้าวเหนียวอีก
อืม อืม
ครับก็โอเคนะครับจะเป๊กก็ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอให้ มารัชนีชาแนลกับ
ครับ ขอบคุณครับ
พี เอ็ม ชาแนลสู้ๆ
ครับ